เงาสีทองที่แผ่ออกจากตัวเขาเริ่มสั่นไหว บางสิ่งกำลังจะตื่น ความเงียบที่เคยอบอวลอยู่บนยอดเขาโอลิมปัสแตกออกด้วยเสียงที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน ไม่ใช่สายฟ้าไม่ใช่เสียงคำรามจากท้องฟ้า แต่เป็นเสียงเหมือนหัวใจของโลกกำลังเต้นแรงขึ้น ดีมิเตอร์เทพีแห่งเกษตรกรรมก็ได้ยินเสียงนั้นเช่นกัน เสียงที่ไม่ใช่ของลมไม่ใช่ของใบไม้หรือสัตว์ใต้ดินใดๆ แต่เป็นเสียงที่ดังกังวานจากใจกลางโลก คล้ายกับว่าบางสิ่งที่ถูกฝังไว้นานแสนนานกำลังเคลื่อนไหวอีกครั้ง รากไม้ใต้เท้าของเธอสั่นไหว ไม่ใช่จากแผ่นดินไหว แต่จากแรงสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณบางอย่าง ผืนดินที่เธอเคยหล่อเลี้ยงด้วยความอ่อนโยนบัดนี้เริ่มส่งเสียงคำรามเบาๆ แสงสีทองจางๆเริ่มเล็ดลอดออกมาจากร่องดิน พลังที่เธอเคยควบคุมได้ ตอนนี้กลับรู้สึกแปลกหน้าราวกับมันกำลังเป็นของผู้อื่น ดีมิเตอร์หลับตาลง เธอสัมผัสถึงจังหวะใหม่ที่ไหลผ่านผืนดิน เสียงเต้นของหัวใจที่ไม่ใช่ของเธอไม่ใช่ของมนุษย์ แต่มาจากสิ่งที่เก่าแก่กว่าเทพทั้งปวง นี่ไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนฤดูกาล นี่คือการปลุกสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก เธอรู้แล้วว่าจุดเริ่มต้นของมันไม่ได้อยู่ที่โอลิมปัสอีกต่อไป จิตวิญญาณแห่งโลกที่ตื่นขึ้น ก่อนฟ้าก่อนแสงก่อนเทพก่อนแม้แต่ความโกลาหลมีเพียงเธอผู้ปูพื้นดินใต้เท้าแห่งทุกสิ่ง เธอคือไกอาแม่แห่งทุกสรรพชีวิต การตื่นขึ้นของไกอาเทพีแห่งโลก ในความมืดลึกของโลก ใต้ภูเขาและมหาสมุทร มีร่างหนึ่งหลับไหลอยู่นานนับหมื่นปี เธอไม่ใช่เทพเจ้าในโอลิมปัส เธอคือแม่ของทุกสิ่ง และไม่มีเทพองค์ใดเกิดมาโดยไม่ผ่านการอนุญาตของเธอ ณ หุบเขาอันเงียบสงัดในปลายยุคสมัยของเทพเจ้าซุส โอลิมปัส แผ่นดินที่เคยอุดมสมบูรณ์กลับแห้งแล้งแม่น้ำลดระดับดินกลายเป็นฝุ่นผืนป่าแหลกสลาย ผู้คนไม่เหลียวแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป พวกเขาหันหน้าเข้าหาเทคโนโลยีสร้างเมืองใหญ่ลืมแม้แต่ชื่อของเทพที่เคยปกป้องพวกเขา พื้นดินเริ่มสั่น ต้นไม้เก่าแก่กลับผลิออก เถาวัลย์ไต่ทะลุคอนกรีต ดอกไม้บานในพื้นที่ที่ควรแห้งแล้ง
ลูกของข้า
แต่ไม่ใช่เพราะเมตตา
ทำร้ายข้าเกินจะอภัยได้อีกแล้ว
มันคือการเตือน มนุษย์คือลูกของเธอที่เธอให้ชีวิต ให้อาหาร ให้ที่อยู่อาศัยให้ทุกอย่าง ในตำนานกรีกดั้งเดิมเทพีไกอาถือเป็น ผู้ให้กำเนิดทุกสิ่ง ไม่ใช่แค่เทพแต่รวมถึงสัตว์พืชภูเขาแม่น้ำและมนุษย์แต่สิ่งที่มนุษย์ทำ ตัดต้นไม้ที่เคยเป็นแขนขาของเธอ ขุดเจาะโลกเพื่อเอาทรัพยากรโดยไม่สนผลกระทบ สร้างควันพิษปกคลุมฟ้าบดบังดวงอาทิตย์ที่เธอให้ ลืมแม้แต่ชื่อของเทพเจ้าที่เคยปกป้องพวกเขาเหล่านี้ก็ คือ แผล ไม่ใช่แค่ทางกายภาพของโลกแต่เป็นแผลในหัวใจของเทพีไกอา เด็กชายที่ได้ยินเสียงดินในตอนแรกเขาอาจเป็น Chosen One คือผู้ถูกเลือก ไกอาเริ่มพูดผ่านพลังธรรมชาติน้ำไหลย้อนกลับลมร้องไห้ต้นไม้โน้มลงเพื่อบอกคำทำนายโบราณว่า เมื่อโลกเจ็บปวดมารดาแห่งผืนดินจะฟื้นตื่นเพื่อคืนสมดุลและชำระล้างมลพิษจากมนุษย์ ไกอาเป็นเทพีที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับธรรมชาติและโลก การที่เธอเลือกเด็กชายอาจหมายถึงการที่เธอเห็นว่า เขามีศักยภาพที่จะช่วยฟื้นฟูสมดุลของโลกที่ถูกทำลายไปจากการกระทำของมนุษย์ เช่นการทำลายป่า การขุดเจาะทรัพยากรธรรมชาติ และการใช้พลังเวทมนต์หรือเทคโนโลยีที่ไม่ยั้งคิด ซึ่งทำให้ธรรมชาติได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง การรับภารกิจ เด็กชายได้รับภารกิจที่ไม่ใช่แค่การฟื้นฟูธรรมชาติเท่านั้นแต่ยังต้องต่อสู้กับการกระทำของมนุษย์ที่ทำลายโลก ซึ่งอาจรวมถึงการต่อต้านการใช้เวทมนต์หรือเทคโนโลยีที่เป็นอันตราย หรือการหาวิธีที่จะคืนความสมดุลให้กับมนุษย์และธรรมชาติ เทพเจ้าแห่งสายฟ้าอาจมองว่าการใช้พลังธรรมชาติที่เด็กชายได้รับจากไกอาเทพีแห่งโลกอาจเป็นการขัดแย้งกับกฎหมายของสวรรค์และอาจเป็นอันตรายต่อลำดับของจักรวาลจึงทดสอบเด็กชายด้วยการสร้างความท้าทายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความยุติธรรมและอำนาจของเทพเจ้า ผลการทดสอบเด็กชายตัดสินใจถูกต้องและยุติธรรม เขาจะได้รับการยอมรับจากซูสและได้รับพรจากเทพเจ้าสายฟ้าเช่นความสามารถในการเรียกสายฟ้าเพื่อปกป้องธรรมชาติและความยุติธรรม เฮราราชินีแห่งการแต่งงานทดสอบเด็กชายในเรื่องการรักษาสมดุลระหว่างการดูแลธรรมชาติและความสัมพันธ์ในสังคมมนุษย์ โดยให้เขาตัดสินใจในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงต่อชีวิตมนุษย์เพื่อฟื้นฟูธรรมชาติหรือช่วยเหลือผู้คนจากภัยธรรมชาติที่เขาควบคุม ผลการทดสอบเด็กชายสามารถรักษาสมดุลและเลือกได้อย่างชาญฉลาด เขาจะได้รับพรจากเฮราเช่นความสามารถในการสร้างความสมดุลในชีวิตมนุษย์และธรรมชาติและการนำสันติภาพกลับมา ผลทดสอบจากอโพโลเทพแห่งดนตรีและการทำนายเด็กชายสามารถใช้พลังของเขาในการแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์และสมดุลเขาจะได้รับพรจากอโพโลเช่นความสามารถในการใช้เสียงหรือดนตรีในการบรรเทาความขัดแย้งหรือทำให้พลังธรรมชาติเป็นมิตรกับมนุษย์ ผลทดสอบจากเด็กชายสามารถควบคุมพลังน้ำได้เขาจะได้รับพรจากเพอไซดอนเทพแห่งท้องทะเลเช่นความสามารถในการควบคุมหรือสงบคลื่นลมเพื่อช่วยชีวิตมนุษย์และรักษาความสมดุลของโลก ผลทดสอบจากเด็กชายใช้ปัญญาและความคิดที่เฉลียวฉลาดในการแก้ปัญหาเขาจะได้รับพร จากอาธีนาเทพีแห่งปัญญาเช่นความสามารถในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนและการสร้างสมดุลในโลกด้วยการใช้ปัญญา คำทำนาย เจ้าเด็กชาย ผู้ได้รับการเลือกจากธรรมชาติเอง คือกุญแจสำคัญที่จะตัดสินชะตาของโลก ในอนาคตแต่เส้นทางที่เจ้าจะเดินนั้นไม่ใช่ทางที่ง่ายดายการตัดสินใจของเจ้าจะมีผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติ มนุษย์ และแม้แต่ชีวิตของเจ้าทั้งหมดสิ่งที่เจ้าต้องเลือกไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงเจ้าคนเดียว แต่จะสั่นคลอนทั้งจักรวาลจงระวังการเลือก เพราะมันจะมีทั้งผลดีและผลร้ายที่ไม่อาจคาดเดาได้ คำทำนายนี้เสียงก้องกังวานไปทั่วยอดเขาโอลิมปัส และเทพเจ้าทุกองค์ต่างฟังอย่างตั้งใจ พร้อมมองไปยังเด็กชายผู้เงียบในใจกลางแห่งการทดสอบ ขณะที่การตัดสินใจของเขากำลังจะเริ่มต้น คำทำนายจบลงอย่างเงียบงัน เสียงฟ้าผ่าดังก้องไปทั่วยอดเขาโอลิมปัส เทพเจ้าทุกองค์ยืนเงียบ สายตาของพวกเขาจับจ้องไปยังเด็กชายที่ยืนอยู่ในใจกลางของความยากลำบากนั้นสายตาของเทพซุส เฮรา อพอลโล โพไซดอน และอาธีนาต่างสะท้อนความวิตกกังวลและการคาดเดาถึงสิ่งที่เด็กชายจะเลือก เด็กชายยืนเงียบ เหงื่อผุดออกจากหน้าผาก ใจสั่นกับการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ ที่จะกำหนดชะตาของโลกท่ามกลางความสงบที่เต็มไปด้วยพลังแห่งธรรมชาติ เขารู้สึกถึงน้ำหนักของคำทำนายที่ลอยอยู่ในอากาศ เขาหันไปมองเทพเจ้าทั้งหลายที่รอคำตอบจากเขา ดวงตาของเขาสะท้อนแสงแห่งการต่อสู้ภายในใจสิ่งที่เขาต้องตัดสินใจไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อชีวิตของเขาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงโลกทั้งใบ ความสมดุลระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ คำถามที่ลอยอยู่ในใจของเด็กชายคือ ฉันจะเลือกอะไร หนทางที่จะรักษาความสมดุล หรือเส้นทางที่อาจจะทำลายทุกสิ่ง การตัดสินใจนี้จะเปลี่ยนแปลงอนาคตไปตลอดกาลและในวินาทีนี้เอง ทุกอย่างดูเหมือนจะอยู่ในมือของเขา